อืม เห็นไหม อันนี้คือผิวหน้าจริงนะคะ ทุกคนอาจจะมีรอยสิวบ้าง นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้ดีจริงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ความแตกต่าง ฝั่งนี้คือทาแล้ว ฝั่งนี้คือยัง ดูนะคะ เห็นได้ชัดเลย ดูเป็นผิวมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ดูโอเคอยู่นะ มาจ้ะ ลองข้างนี้เลย นี่ ป้ายลงไปแล้วค่ะ ดูนะ เม็ดนี้จ้ะ ปึ๊บ โอ้ my god นี่ เป็นยังไง ได้ไหมคะ กันน้ำนะจ๊ะหนู อ่า อืม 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 นี่จ้ะ <laughs> ถ้าขนาดนี้ก็ต้องไปอาบน้ำแล้วนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะทุกคน อี พี นี้จะบอกว่าตกเป็นทาสการตลาดอีกจนได้ค่ะทุกคนคือเครื่องสำอางค่ะ จะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็น อี พี แรกนะคะทุกคนที่ทำการรีวิวคอนซีลเลอร์มิ้นท์ค่ะทุกคน นี่เลย packaging คือน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะคะ จะเขียนว่า Sweet Mint นะคะทุกคนดูสิคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไง ภายในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ มีทั้งหมดสามสี ดูสิคะ เดี๋ยวเรามาลองสวอตดูนะคะ ว่าสีไหนเหมาะกับเราค่ะทุกคน อี พี นี้ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้คือผิวหน้าจริงนะคะ ดูนะทุกคนว่าจะปกปิดหรือว่าจะดีแค่ไหน จะสามารถปกปิดได้จริงหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มีทั้งหมดสามเฉดสีนะคะ ก็จะมีผิวสีเข้มนะคะ ทุกคนผิวกลางแล้วก็ผิวขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใบหน้าของเราเนี่ยจะเหมาะกับสีผิวเฉดสีไหนนะคะ นี่เลย จะปกปิดได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาสวอตสีไหนเหมาะกับผิวแบบไหนนะคะ ทดลองเลยค่ะ สีเข้มก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ขอตรงป้ายตรงนี้ปึ๊บ อืม เห็นไหมคะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคน ขอดมกลิ่นดูก่อน ไม่มีกลิ่นเลย นี่ค่ะ แล้วก็ผิวนี้เลย เอาผิวตัวนี้ค่ะ ผิวสองสี เฉดสีกลางตัวนี้ ป้ายเลยค่ะ ปึ๊บ ก็ขาวขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็สีขาวสุดนะคะทุกคน ปึ๊บ นี่ ตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นไหม แล้วหน้าเราเหมาะกับสีไหนอะ เอาลืมแล้วกู <laughs> เอาภาพอย่างนี้เลยจ้ะ ก็ต้องลองอะนะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นนะคะว่าใครที่กำลังจะซื้ออย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะคะ มาดูคลิปนี้ก่อนว่ามันดีจริงหรือเปล่า เราซื้อมาในราคา สามสิบห้า บาทค่ะ เพื่อนๆซื้อมาในราคาที่เท่าไหร่คะ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าเราสั่งมาจากตรงไหน มาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่ สีเข้มนะคะ ป้ายลงไปเลยค่ะปึ๊บ ก็ได้นะ หรือว่าหน้าเราเหมาะกับสีเข้มปะ สีนี้ค่ะ ผิวสองสีค่ะ ทุกคนดูปึ๊บ ขาวขึ้นมานิดนึงเนาะ เออ ผิวขาว ปึ๊บ อืม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ผิวสีเข้มน่าจะเหมาะสุดไหมอะ ดูสิ เพราะว่าสีอื่นก็ดูโดดไปนิดนึงกับผิวเรา นะคะทุกคน เห็นไหมคะชัดๆ อืม นี่ รอยสิวเห็นไหมคะ เอาตัวนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ตัวนี้เนาะ ปึ๊บ อ้าว ว้าว ไม่เห็นเลยจ้า ดูนะคะ โอเค ก็ดูปกปิดเป็นสีเป็นผิวเรามากเลยค่ะทุกคน เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะสั่งนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ก่อนว่ามันสมควรหรือว่ามันควรที่จะแบบเหมาะกับผิวเราหรือเปล่าสั่งมาแล้วมันเฮ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่า เพราะเราก็เป็นคนที่แบบไม่มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางเลยค่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน มันก็ว้าวอยู่นะทุกคนดูดิ ตัวนี้นะเม็ดสิวนี้ปุ๊บ อ่าหายเลยจ้ะ ลองแต่งให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ อุ๊ย หายไปเลยอะ ทุกคน ดูสิ อืม มันก็ดูเป็นผิวเรานะ ดูดิ เออ ก็ดีอยู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ หายไปเลยจ้ะสิว อาจจะเป็นดูแบบมีความเข้มขึ้นมาในระดับหนึ่ง ดูนะคะ อันนี้ทาไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทา ครึ่งหน้าก่อนนะ เพราะว่ารอยนี้มันก็ดำพอสมควร เพราะว่ามันก็เข้มมากอะ่ะ ก็ถือว่าปกปิดได้ในระดับหนึ่งเนาะ ทุกคนว่าไหม นี่จ้า เดี๋ยวลองแต่งให้ทุกคนดูนะคะ ลองปกปิดให้ดูครึ่งหน้าก่อนว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ใต้ตาเดี๋ยวเราจะเอาสีที่มันดูสว่างขึ้นมาอีกสีผิวหนึ่งนะคะ เป็นเฉดหนึ่ง ก็น่าจะเป็นเฉดที่สอง ดูนะคะ ว่ารอยหมองคล้ำนี่จะปกปิดได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อืม ว้าว อือหือ ยังไง ยังไง เอ๊ยยังไง <laughs> ไม่ได้ มันไม่รอดสำหรับ มันต้องนะ <laughs> มันน่าจะต้องเป็นสีผิวอันที่สามอะเออ รู้สึกว่าเป็นผิวมากเลยค่ะทุกคนสำหรับเราก็ว่าโอเคอยู่นะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหนาไปหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันก็เป็นผิวเรามากขึ้นนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ธรรมชาติอยู่นะ ฝั่งนี้คือทาแล้ว ฝั่งนี้คือยัง ดูนะคะ เห็นได้ชัดเลย ดูเป็นผิวมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ดูโอเคอยู่นะ มาจ้ะ ลองข้างนี้เลย นี่ ป้ายลงไปแล้วค่ะ ดูนะ เม็ดนี้จ้ะ ปึ๊บ โอ้ my god สุดๆไปเลยเม็ดนี้ อึ๊บ อือหือ โอ้โห ทุกคนปกปิดดีมาก นี่ โอ้ สุดยอด ดูนะ โอ้โห ปิดได้หมดเลยอะ ดูนะ ปึ๊บ อือหือ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนหน้าที่แต่งออกมาแล้วก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งคือถือว่าดีมากเลยอะ ดูสิ ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันหนาไปมันหนักไปหรือเปล่า เพราะว่าหน้าเราก็มีปัญหาเรื่องรอยสิวพอสมควรค่ะ ก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งคือแบบเยอะมากเลยค่ะ ก็ดูดิปิดได้แบบชัดเลยอะ เห็นได้ชัดคือแบบปกปิดแบบสนิทเลย ฝั่งนี้คือแบบกริบเลยอะดูดิ เราก็ถือว่าโอเคนะ เพื่อนๆว่ายังไงคะสำหรับแบบการปกปิดของคอนซีลเลอร์ตัวนี้ Sweet Mint โอเคไหมอะ เต็มสิบให้กี่คะแนนสำหรับเราก็ถือว่าแบบปกปิดได้ในระดับหนึ่งคือแบบถือว่าเนียนเลยอะ เนียนมากเลยอะแต่คือมันอาจจะมีรอยนูนของรอยสิวอยู่บ้างค่ะเพราะว่าผิวเราก็ไม่ได้เนียน เห็นไหมมันมีรอยสิวที่เป็นแบบแผลนูนที่แบบมันยังไม่หาย ก็ถือว่าปกปิดเนียนมาก นะคะถ้าแต่งหน้าอีกนิดนึงก็ถือว่าแบบแทบจะไม่เห็นแล้วรอยสิว ความความที่เป็นแบบรอยดำรอยดำรอยแดงสามารถปกปิดได้ดีค่ะ อันนี้คือ confirm เลยสำหรับคนที่แบบไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสำอางเครื่องสำอางใดๆเลยนะคะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราลองใช้เพราะว่า เห็นหลายคนแล้วคือแบบรีวิวคือบอกว่าดีมากแต่มันก็คือสามารถปกปิดได้จริงค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ เราสั่งมาจากแอปสีส้มค่ะทุกคนใครสะดวกแบบไหนก็ลองไปสั่งซื้อดูได้อาจจะรอนานนิดนึงเพราะว่าเราสั่งตั้งแต่ประมาณรอของประมาณสิบกว่าวันค่ะนานมาก เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากได้สินค้าเร็วก็สั่งใน TikTok ได้อาจรอไม่นานอาจจะประมาณวันสองวันแต่คือเราสั่งจาก แอปสีส้มค่ะรอสิบกว่าวันมาจากประเทศโดยตรงค่ะคือมาจาก บินมาจากประเทศจีนเลยจ้าหนู จะแพ้หรือเปล่าไม่ทราบนะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เพราะทุกคนดู ภาษาจีนทั้งหมดเลยจ้ะ อ่านใครอ่านออกคือ มาแปลบอกหน่อยนะคะ <laughs> เราไม่รู้จริงๆค่ะ แต่สำหรับเราเราชอบนะคะในการปกปิดคือเนียนมากปกปิดได้ดีเลยพวกรอยดำรอยแดงคือดีมากนะคะ ใครที่แบบสนใจก็ลองไปสั่งซื้อดูได้ลองมาลองใช้ดูค่ะอันนี้คือเราไม่สามารถการันตีได้ว่าสินค้าตัวไหนเหมาะกับใครนะคะทุกคนแต่ทุกคนสามารถซื้อแล้วก็ตกเป็นทาสการตลาดแล้วก็ลองได้เลยว่ามันดีจริงหรือไม่ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการรีวิวคอนซีลเลอร์แบบ ฉบับที่แบบเรียบง่ายนะคะเพราะว่าเราไม่มีความรู้นะคะด้านการรีวิวเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเครื่องสำอางเราไม่บอกเลยไม่รู้ค่ะอันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์นะคะ no sponsor ค่ะอันนี้คือรีวิวเองซื้อมาใช้เองค่ะ เพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องรอยสิว เราก็ถือว่าสำหรับเราประทับใจค่ะ แต่เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อไปลองใช้แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็มาดู อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรจะทำคลิปไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณการติดตามรับชมลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ลงแป้งฝุ่นนิดนึงค่ะ อืม เพราะว่าแต่งหน้าไม่เก่งเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งนานๆที่จะได้แต่ง
ค่ะทุกคนใช้แล้วก็ลองมาเลยค่ะ ตัวนี้คือน้ำเปล่านะทุกคนจะลองดูค่ะ ว่ามันจะป้องกันได้ดีหรือเปล่า มันจะหลุดหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ปกปิดไปแล้วจะอยู่ทนหรือเปล่านะคะ การใช้งานอาจจะแตกต่างนะคะ เพราะว่าเหงื่อเรากับน้ำมันแตกต่างกัน เพราะว่าอาจจะกันน้ำแต่อาจจะไม่ได้กันเหงื่อ เพราะว่าเหงื่อคือแบบมันมันรู้สึกว่าเหนียวมากกว่า ทุกคนดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ถูนะคะ เพราะว่าถ้าถูก็คือแบบหลุดเนาะ เข้าใจนะคะ ไม่ดราม่าเนาะ อ่าค่ะ ครึ่งหน้าเลยค่ะ อืมอืมนี่ เป็นยังไง ได้ไหมคะ กันน้ำนะจ๊ะหนู อ่า อืม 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 นี่จ้า <laughs> ถ้าขนาดนี้ก็ต้องไปอาบน้ำแล้วนะ โอเคไหม เนี่ยค่ะ อืม ซับให้ดูเลย ติดไหม จะติดกระดาษทิชชู่หรือเปล่า ปึ๊บ นี่จ้า ไม่ติดนะคะ โอเคเนาะ นะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะ เพราะว่าเราทาแป้งลงไปด้วย เนาะ แต่สำหรับเราเราว่าโอเคค่ะ มันดูเป็นผิวอะ มันดูไม่หลุด เห็นไหมไม่ติดนะ โอเคนะคะ